ครับผมสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ผมก็อยู่ในช่วงกักตัวนะครับ อันนี้หน้ากากนะครับ ผมใส่สองชั้นนะสองชั้นแล้วก็มีเจลเอ่อ เอ่อจะต้องพกตลอดนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นอุปกรณ์ที่จะต้องมีตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู บรรยากาศด้านนอกกันนะครับ ว่าเขาเอ่อ ดำรงชีวิตยังไง การค้าขายเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราผมพาไปชมชมแถวนี้แหละครับ ตามมานะครับ อาจจะไม่มีคลิปที่เป็นเครื่องเสียงนะครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะครับผม ขอบคุณครับ ขายได้
ของกินนะขายได้ ขายได้วันนึงก็ปกตินะ
อ่า
ยอดก็ไม่ตกเท่าไหร่
มันมันจะกระทบเฉพาะพวกที่เป็นของใช้อะเนาะ
มันจะปกติกลางวันอ่ะมันจะขายได้เพราะมันจะมีคนงานเดินใช่ไหม
อ๋อเออ
แต่ช่วงเนี้ย ไม่มีเลย
อันนี้อันนี้เป็นเป็นข้าวถ้วยนะครับข้าวถ้วยก็คือ
เงียบช่วงนี้เงียบแต่ว่าถามว่าขายได้ไหมขายได้ขายได้เหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อครับก็ขายได้เหมือนเดิมเนาะ
แต่ว่าอาจจะ ยอดตกไปนิดนึง
อ๋อ
คือผลกระทบที่เราได้รับคือยอดตกไปนิดนึง
อ๋อ ยอดตกไปนิดนึงนะครับวันนี้วันนี้ก็เป็นช่วงปรับตัวเนาะ
เออใช่ ใช่แต่ว่าถามว่าขายได้ไหมก็ยังขายได้อยู่
โอเคครับ ครับผมโอเคครับ อันนี้ก็เป็นยำเป็นไงบ้างไหมครับขายขายได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะตามสภาพ
อ๋อช่วงนี้จะเงียบใช่ป่ะ
แค่มาก
อ๋อ
สุดๆเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นยำแหนมนะครับเพื่อนๆก็คือ
ใช่ค่ะ
เจ้านี้อร่อยเจ้านี้อร่อยหน้าปากซอยนี่ก็คือเอ่อ เป็นเป็นแหนมสดนะครับเป็นยำแหนมสดก็เรียกว่ากระทบก็ยังพอขายได้ใช่ไหม
มันพอขายได้แต่มันน้อย
อันนี้ก็เป็นเขียงหมูนะครับ เป็นไงพ่อค้าคือช่วงนี้ขายได้ไหมช่วงช่วงโควิดเนี่ย
ขายได้แต่ขายได้เรื่อยๆ
ขายได้เรื่อยๆ ก็คือไม่ได้ขายหมูเหรอขายเรื่อยเหรอ
เดี๋ยวก็ตลก
โอเค
เดี๋ยวก็ไม่ได้เข้ายูทูบ
อันนี้ อันนี้ขายหมูนะไม่ได้ขายเรื่อยนะ
ขายได้แต่ได้ไปเรื่อยๆขายได้เรื่อย
โอเค อ๋อ ก็คือขายไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้ขายเรื่อยใช่ไหม
ๆไม่ได้ขายเรื่อย
โอเคครับ วันนี้ก็ ก็ยังขายได้เรื่อยๆอยู่นะ
ขายได้เรื่อยมีทั้งผักมีทั้งผักทั้งหมู
อันอันนี้ ทั้งหมูทั้งทั้งหมูทั้งผักนะ
ไก่ก็มี
<laughs> เรียกว่าขายครบนะครับ คือขายผักนะไม่ได้ขายเรื่อยๆนะ
ขายผัก
เอ่อพอขายได้ไหมครับแม่ค้าหรือว่ายังไงครับ
โอ้ยอดตกนะคะ ขายไม่ดีหรอก
ยอดตก <laughs> อันนี้อันนี้ก็คือทำมาเพื่อให้ให้ซื้อยกกล่องไปเลยใช่ไหมครับ
ยอดตกแบบระเนระนาดเลย ใช่ค่ะ เพราะว่ากินข้างในก็มีร้านก็มีอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อข้างในก็มีนะครับ แต่ว่า
ค่ะ เป็นร้านครัวมุสลิมอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นมาตรมาตรฐานมาตรการของของของตลาดครับก็คือ
ตลาดค่ะ ให้มาช่วยมาว่าใครที่ขายไม่ค่อยนี่ก็ออกมาขายข้างนอกได้
อ๋อครับผมอันนี้ก็คือมาจัดโซนด้านนอกด้านหน้านะครับผม
ค่ะมาจัดโซนด้านนอกจะได้บริการใครที่ไม่อยากนั่งยืนทานก็เอากลับไปทานในรถอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อเพราะว่าเขาไม่ให้นั่งเขาไม่ให้นั่งโต๊ะอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นตลาดหน้าตลาดเสรีนะครับ
มีไหม ค่ะ
ผมหน้าตลาดเสรี
ค่ะ
เอ่อหลังหลังโรงพยาบาลเอ่อเจริญกรุงประชารักษ์นะครับ ก็มีมาตรฐานในการขายนะครับ ก็คือยังเปิดขายอยู่นะครับ แล้วก็จะมีจุด
ค่ะ
เอ่อเจลล้างมือนะครับ ผมเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ ก็มีเจลล้างมือให้บริการนะครับ ผม อันนี้ก็แม่ค้านะครับ ขายผลไม้ก็ยังขายได้อยู่บนแม่ค้า
ขายได้อยู่ค่ะ แต่ความลดมันลดลงอยู่
ลดลงนะ ก็คือเหมือนกับว่าคนก็ห่างไปนี่
จ้า ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยเดิน
<laughs> อันนี้ก็เป็น
คนอยู่ในบ้านคนกลัวโควิด
เอ่อคนกลัวโควิด อันนี้ก็ยังพอขายได้ใช่ไหมครับ ช่วงนี้
ได้เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าช้านิดนึง เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วง โควิดอ่ะ
เอ่อโควิดกักตัวเนาะ
จ้ะเราก็ต้องปรับตัว
อ๋อ ก็ต้องปรับตัวนะ
ตามไป
ก็ยัง
เรื่อยๆ
ก็ยังถือว่าขายขายได้นะครับ
ขายได้ ขายได้ค่ะ แต่ว่ามันช้านิดนึง
อ๋อ
เราโชคดีอยู่ที่เราอยู่ในชุมชนเนาะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้มันอยู่ในในด้านในนะครับ ไม่ใช่อยู่ด้านนอกนะครับ อาจจะ
อยู่ได้ในชุมชนนะคะ
ขายได้ในเขตชุมชนนะครับ ผมก็คือด้านนอกก็อาจจะเงียบๆนิดนึงเนาะ
แต่ก็ลองมาชิมดู
สนุกกันทุกๆคน ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์ฉันร่วมใจสนุกกันทุกๆคน